ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยหรูท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วนะครับคันนี้สวยด้วยหรูด้วยนะครับเป็น Honda Accord และก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับท่านใดสนใจรถประหยัดน้ำมันครับเชิญทางนี้ได้เลยครับคันนี้ใช้2ระบบทั้งน้ำมันและ LPG เป็นถังโดนัทนะครับคันนี้ Honda Accord F23a ครับปี 2000 เป็นโฉมงูเห่าครับสภาพหล่อๆเลย สีดำเงางามครับสี 90% ได้เลยนะครับตัวจริงก็สวยงามมากเครื่อง F23a พลัง2ระบบครับประหยัดน้ำมันด้วย LPG เป็นถังโดนัทนะครับมีพื้นที่เหลือมาใส่ของได้เยอะเครื่องดีมากนะครับล้อแม็กเบิกใหม่หล่อๆเลยครับ ยี่ห้อ Lexus นะครับขอบ17ห้องเครื่องสวยหรูครับสะอาดเครื่อง VTEC นะครับคานหน้าเดิมๆรูน็อตกลมๆไม่มีชนหนัก รีวิวดูกันรอบๆคันครับสีสันเงางามรอบคันเลยแม็กขอบ17ครับยาง215 45ดอกหนาๆภายในสวยหรูสะอาดหอมๆมีม่านบังแดดหลังให้ด้วยช่วงล่างดีนุ่มหนึบ เบาะหนังหุ้มมาใหม่ๆเลยนะครับสวยไร้รอยขาดครับ แอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะครับ เครื่องเสียงใช้ได้เพลงมีฟังเพราะๆมีจอทัชสกรีน ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบทุกจุดนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้ง4บานครับโดยรวมแล้วพร้อมวิ่งใช้งานได้เลยขับทางไกลได้สบายๆ ขายราคา 78,000 บาทเท่านั้นครับราคาสุดคุ้มสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้ครับพิกัดดูรถอยู่จังหวัดสมุทรสงคราม ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูรถทดลองขับสายตรงถึงผู้ขายได้เลย ห้องโดยสารสะอาดทั้งตอนหน้าตอนหลังเบาะสภาพดีนะครับหุ้มหนังมาใหม่ๆครับ แม็กเบิกใหม่ครับหล่อๆสนใจก็สายตรงเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ